เรียนทำผมที่เกาหลี อี พี หนึ่ง เริ่มไปช่วงสิ้นเดือนมีนานะคะ เป็นช่วงที่ดอกพดกดกำลังบานพอดีเลย อากาศก็กำลังหนาวเย็นเลยค่ะนักเรียนเราแต่ละคนก็หิวไม่ไหวแล้วนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยพาไปกินจาจังเมียนกับทางซูยุกก่อนเลยค่ะ ระหว่างที่เรากำลังเดินไปที่ Academy เนี่ยก็แวะจิบกาแฟกันหน่อย เพราะว่าอากาศข้างนอกหนาวมาก จากนั้นเราก็ไปเรียนที่เลอแปดสอง
จ้า
Academy ค่ะ ที่เราไปเรียนเนี่ยก็อยู่ย่านกังนัมเลยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยอาจารย์ก็จะสอนทฤษฎีก่อน ทางเขาเนี่ยก็จะมีการสอนที่ไม่เหมือนใคร เขาจะมีศัพท์เฉพาะที่เป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยค่ะ ครั้งนี้เราก็มาเรียนตัดผมเป็นหลักนะคะ เป็นการตัดผมสไตล์เกาหลีที่กำลังฮิตอยู่ในช่วงนั้นๆ และก็เรียนเซ็ตผมด้วย แต่หลักสูตรของเลอแปดสอง Academy เนี่ยเป็นการตัดผมสไตล์เกาหลีที่ผสมฝรั่งเศสค่ะ บรรยากาศในคลาสเรียนเนี่ยก็สนุกสนานกันมากเลยค่ะ อาจารย์ท่านนี้ก็จะสอนการแบ่งช่อผมและการตัดผมพื้นฐานค่ะ สอนไปทีละขั้นตอนและให้นักเรียนลองลงมือทำตามค่ะ และที่นี่ก็คือสอนแบบใกล้ชิดและใส่ใจจริงๆค่ะ นักเรียนบางคนที่ตามไม่ทันอาจารย์ก็จะจับมือสอนเลยค่ะ จะสอนแบบทีละขั้นตอนและให้นักเรียนทำตามวนไปอยู่อย่างนั้นค่ะสำหรับใครที่กังวลนะคะ ว่าจะฟังไม่ออกไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเรามีอาจารย์ที่เป็นช่างทำผมมากประสบการณ์เนี่ยสามารถสื่อสารได้สามภาษาเลยค่ะ จากนั้นอาจารย์ยุนก็จะรับช่วงต่อค่ะในการตัดผมให้เป็นทรงและเซ็ตผมค่ะ ก็จะสอนเทคนิคว่าตัดยังไงให้ได้ทรงแบบนั้น เทคนิคการทำผมของเกาหลีนะคะ ก็จะไม่เหมือนของไทยเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แฟชั่นทรงผมที่เกาหลีนะคะ เปลี่ยนแปลงไวมากค่ะ เรียกว่าเปลี่ยนได้ทุกๆเดือนเลยก็ว่าได้ อาจารย์ยุนที่เป็น ซี อี โอ ของเรานะคะ ก็สอนด้วยเช่นกันค่ะ จะคอยดูท่าการยืนท่าการจับกรรไกรท่าการตัดผมให้ถูกต้องค่ะ จากนั้นก็จะสอนเซ็ตผมสไตล์เกาหลีที่ดูเป็นลอนธรรมชาติ เหมือนแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็สวยเลยนะคะทรงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งจะเป็นทรงที่กำลังฮิตในช่วงนั้นเลย จริงๆแล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยนะคะ ที่ยังเล่าไม่ครบ เอาเป็นว่าใครที่สนใจทริปเกาหลีเนี่ย หรือว่าใครที่สนใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมรอติดตาม อี พี หน้านะคะ